รายการต่อไปนี้เหมาะกับผู้ฟังที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป ผู้ฟังที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีขึ้นไป ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
สวัสดีครับ ทุกๆคนวันนี้เราจะมาพูดถึงความรักที่น่าเศร้าของแขกรับเชิญท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งดำเนินรายการโดยผมอัดครับ แล้วก็คุณโบนัสครับ แขกรับเชิญท่านนี้นะครับ เรื่องราวนั้นน่าสนใจและน่าสงสารในทีเดียวกันเลยนะครับ ที่เปรียบเสมือนกับความรักในกระจก ความรักของทั้งคู่นั้นกำลังไปได้สวยแล้ว แต่ผู้หญิงคนนั้นกลับหันกลับมามองแฟนเก่า จนบอกกับเขาว่าที่ผ่านมาไม่เคยคิดอะไรด้วย วันนี้ขอต้อนรับคุณนิกกี้ครับ
สวัสดีครับนิกชื่อนิกกี้นะครับแต่สิบนิ้วนะครับบวกหนึ่งนะครับเหมือนคนเหมือนคนปกติเนาะ
อ๋อครับขอโทษทีครับโทษทีครับใช่โทษทีครับโทษทีครับ
โอ้ไม่มีปัญ ได้ครับไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาครับโอเคครับวันวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องเอ่อจะว่าจะว่าเรื่องรักก็ใช่ครับเรื่องรักนั่นแหละครับเรื่องรักที่
ครับ ครับ
จบไม่สวยครับ
รักร้าวไหมครับรักร้าวเรียกว่ารักร้าวดีกว่าไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับรักร้าวเลยครับใช่ครับร้าวมากเลยครับ
อ๋อครับแล้ว
เราขนาดนี้นี่คงจะต้องแบบ เศร้าๆกันสักหน่อยนะมุก
โอ้
ใช่ใช่ครับต้องเตรียมทิชชู่ไว้บ้างเลยนะครับ
อย่า
โอ้โห
อ๋อครับผมเตรียมไว้อยู่เลยครับตรงนี้เนี่ยฮะ
อื
เตรียมไว้ทำอะไรครับเนี่ย
ม
แบบ อ๋อเตเอ่อเตรียมไว้ซับน้ำตาครับ
อ๋อ
อ๋อซับน้ำตาอ๋อโอเคครับโอ
ซับน้ำตา
อ๋อ
เคไม่ใช่อย่างอื่นนะฮะ
ใช่ใช่ครับไม่ใช่ครับโอเคครับมาครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับคุณนิกกี้ครับคุณนิกกี้อายุเท่าไหร่ครับ
โอเคโอเค
อ๋อสิบแปดครับ
อ๋อสิบแปดปีประสบการณ์เยอะแน่นหนาขนาดนี้นี่น่าจะเซียนน่าดูเลยนะครับคุณนิกกี้
คือคือผมมีแบบกิ๊กก๊อกเยอะครับแบบคุยแบบนิดๆหน่อยๆมีเยอะครับแต่คนนี้เนี่ยเคสเนี้ยเป็นเคสเคสขั้นหนักที่สุดนะครับเป็นเคสใหญ่ใหญ่ใหญ่เคสเดียวเลยครับที่ใหญ่ที่สุด
ครับ สำคัญ อ๋อ ครับ
เท่าที่ผมมีเคยมีมาใช่ครับ
โอ้โห น่าสนใจน่าสนใจมากครับเคสนี้คุณนิกกี้แบบคุณนิกกี้พูดแล้วก็
อืม
คุณนิกกี้ครับอยากรู้ไหมครับคุณอยากรู้ว่าตอนนี้คุณรู้สึกไงกับเขาครับตอนนี้คืออยากรู้ก่อนก่อนที่เราจะเริ่มคุยกันเนี่ยว่าคุณรู้สึกไงครับ
คือต้องอธิบายก่อนนะครับว่าไอเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดมันเกิดขึ้นมาประมาณสักมันผ่านมาประมาณสักสองประมาณสามปีได้แล้วนะครับ
ครับ
คือก็คือจริงๆแล้วเนี่ยส่วนตัวเนี่ยก็เพิ่งมาเพิ่งมาเปลี่ยนความคิดได้ว่าเออเรามันไม่ได้ ซีเรียสกับมันขนาดนั้นเรา move on ได้เราก็ move on ไป
ครับ
เออคือตอนเนี้ยเรารู้สึกโอเคแล้วว่ามัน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 ไม่ work ก็ช่วยไม่ได้มันแล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมของแต่ละคนใช่ไหมวาสนามันไม่ได้มาเป็นคู่ด้วยกันถูกไหม
อืม โอ้โหถูก
โอ้โห
เออ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ได้บรรลุธรรมนะฮะ
ใช่ใช่ครับเราเรา
โอ้โห ไอ้นี่ไปไหนล่ะ
<laughs> เราก็ทำอะไรไม่ได้ถูกไหมเราก็ต้องปล่อยไปที่ก็โอเคตอนนี้รู้สึกดีขึ้นเยอะแล้วเวลามันเยียวยาทุกสิ่งนะครับท่านผู้ฟังทุกคนนะครับ
ครับ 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 ครับมา
เออ
โอเค คุณนิกกี้ครับ คุณนิกกี้เจอผู้หญิงคนนี้ได้ยังไงครับ ที่ไหนอย่างไรครับ อยากรู้มาก
โอเคครับเอาได้ครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ละเอียดเลยครับ
ครับ
เรื่องมันเริ่มจากเอ่อทริปของโรงเรียนนะครับทริปของโรงเรียนนี่คือเขาพาไปเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับก็
อ่า
ไปไปขึ้นเขาไปสกีไปอะไรพวกนี้แหละครับก็ดูหิมะนะครับช่วงนะครับก็
อ่า
หนาวหนาวจับใจมากเลยครับนะครับก็ก็ไป
ครับ
ก็คือผู้หญิงคนนี้นะครับเขาเป็นรุ่นน้องผมครับเป็นรุ่นน้องผมสองปีครับ
โอ้ กินเด็กเหรอครับ
ใช่แต่ว่าผมกินก็กินได้ครับอย่าอย่าว่าครับแต่ว่าของ
<laughs> หยอกครับหยอก
อืม
จะอ๋อครับครับครับเขาบอกเขาเขาบอกว่าเออ
เอฟบีไออยู่ไหนครับเนี่ย
<laughs>
เออ
ใจเย็นครับใจเย็นนะ
ใจเย็นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมาจริง
ครับ
อายุ
นี่ซวยนะครับ
อายุ อายุเป็นเพียงตัวเลขครับ
ครับคุกก็แค่ที่ที่อยู่นะครับเอ้ยไม่ใช่ใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่
<chuckles> โอ้
โอเค โอเคโอเค ครับทีนี้เอ่อเรื่องมันเป็นว่าเรื่องเลยมันเริ่มตั้งแต่ต้นเนี่ยคือผู้หญิงคนนี้นะครับเราจะให้นามสมมติชื่อว่าว่าเอ่อคุณเคนะครับ
ครับ ครับคุณเค
ครับเออคือคุณเคนะครับก็เป็นรุ่นน้องผมสองปีเนี่ยเขาก็เอ่อผมก็ไม่ไม่เคยเจอเขาในโรงเรียนมาก่อนนะระหว่างช่วงเรียนเนี่ย
อืม
คือเพิ่งมารู้จักว่าคือเขามีตัวตนเนี่ยก็คือตอนมาเที่ยวนี่แหละ
อ๋อ <coughs> ครับ
เออใช่ครับทีนี้คือพอผมเป็นรุ่นพี่เนี่ยพอหน้าที่ที่สนามบินเนี่ยครูเขาก็จะให้ผมเนี่ยเป็นคนบริหารจัดการเรื่องพาสปอร์ตของรุ่นน้อง
อืม
เออ
อืม
ทีนี้คือเขาคุณเคเนี่ยเผอิญอยู่ในกลุ่มผมพอดี
ครับ
คือผมมันก็รู้จักคุณเคเนี่ยจริงๆแล้วตั้งแต่วันแรกที่เราบินแล้วล่ะ แต่คือ
ครับ
คือไม่เคยแต่ก็แบบคือพอเรียกชื่อมามองหน้าแกก็มันก็มันมันก็เหมือนคนปกติมันก็ไม่ได้สวยอะไรไม่ได้อะไรถูกไหมผมก็ก็ให้พาสปอร์ตไปก็เรียกชื่อเขาก็ขานก็โอเคจบทริปเนี้ยก็ผ่านไปด้วยดีผมก็สนุกกับเพื่อนนะผมก็ไปกับเพื่อนเพื่อนผู้ชายในกลุ่มกับผมเนี่ยก็เฮฮาดีสนุกกัน
ครับ ครับ
มันมามีมันมันเรื่องเรื่องจริงๆเนี่ยมันมันเริ่มประมาณสัก สองวันสุดท้ายก่อนกลับ เออ เรื่องมันเริ่มว่าคือเพื่อนเขาไปช้อปปิ้งกันในเมืองแล้วคือผมก็ขี้เกียจผมก็เลยกะว่าเออนอนนอนอยู่บนห้องดีกว่าดูดู
อืม
YouTube ไป
อืม
ทีนี้พอดู YouTube ไปประมาณสักสิบนาทีมั้งเน็ตหมด
อ้าว
เออที่
โอ้โฮ
เออใช่ไหมซวยเลย
อะไรมันจะเหมาะเจาะ
ใช่ไหมผมก็คิดว่าเออเน็ตหมดแล้วเอาไงดีวะจะนอนมันก็กระไรอยู่ถูกไหมมันหกโมงละ เออมันก็
ฮะหกโมงเช้าเหรอครับ
มาหกหกหกโมงเย็นครับหกโมงเย็นครับ
อ๋อหกโมงเย็นโอ้โฮ
อ๋ออ๋อครับ ครับครับ ครับ
เออมันหกโมงเย็นแล้วเนาะเพื่อนมันก็จะกินข้าวเย็นแล้วเนาะมันก็เออถ้างั้น ลงไปข้างล่างดีกว่า เออลงไปตรงไอ้ที่เขาแบบเขาคุยกันเขาทำกิจกรรมแบบเอออะไรเนี่ยใช่ไหมเราก็ลงไปลงไปลงไปดูว่าเขาทำอะไรกัน
อืม อืม
คือผมก็จริงๆอ่ะไอ้รุ่นพี่พวกส่วนใหญ่เขาก็เข้าไปในเมืองกันหมดมันก็เหลือแต่ผมนี่แหละแก่สุด
อืม
ผมก็คิดว่าเออทำอะไรดีวะไอ้แหมไอ้พวกมันก็มีเด็กแบบเล่นอะไรกิ๊กก๊อกพวกนั้นผมก็แหมไม่รู้จะเล่นอะไรดีผมก็เลยเห็นโต๊ะไพ่ผมก็เลยว่าเอาว่าอันนี้แหละดีสุด แล้วเผอิญว่าเออครับโทษทีจังหวะไม่ค่อยดีขออภัยด้วยเออ
อ๋อ
ทีนี้ คุณเคเนี่ย เผอิญเขานั่งอยู่เล่นไพ่อยู่
โอ้
เออ
โอ้โฮ
การพนัน ระวังนะครับระวังนะ
กลาง ใช่ใช่ครับใช่ครับโอ้ยแบบผมลืมเล่าไป อีกแล้วต้องขออภัยคืนก่อนหน้านั้นเนี่ย ผมเนี่ยผมกินข้าวอยู่เนี่ย ผมหันหลังให้กับกำแพงใช่ไหมแล้วผมก็มองเข้าไปในห้องอาหารเนี่ยระหว่างที่กินเนี่ยผมดันไปเห็นผู้หญิงเนี่ยคุณเคนี่แหละนั่งอยู่โต๊ะอีกใกล้ๆผมนี่แหละแต่เขาไม่เห็นผมนะผมมองเข้าไปผมก็
อืม
โอ้ทำไมเขาหน้าตาดีจังวะ ผมก็เอ๊ะแต่ว่าเราก็เห็นหลายรอบแล้วนี่ทำไมเราเพิ่งมาอะไรตอนนี้ ใช่ไหม
อืม
เออเราก็แบบว่า
เหมือนออร่าจับเหรอครับแบบสบตาเขาแล้วแบบอื้อหือ
มันใช่ ใช่เหมือนออร่าจับ
ตาเธอคนนี้
โอ้โฮ
ใช่ครับ
ไม่รู้จะเป็นอย่างไร
ละครไทย
ไรโอ้ยแหมโถ
<laughs> พอพอพอโอ้โห
พอพอพอเดี๋ยวกลายเป็นคาราโอเกะพอดแคสต์ไปเนาะเออไม่ได้ไม่ได้
<chuckles>
<laughs>
เออแม่ทีนี้คือมันก็แบบผมก็โอ้ทีนั้นตอนนั้นนี่คือแบบหัวใจเต้นเลยนะตึบตับเลยคือคือผมอ่ะต้องอธิบายว่า background ก่อนหน้านี้เนี่ยคือผมไม่ได้คุยกับใครมาหลายเดือนแล้วนะ
อืม
คือก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนไอ้หกเดือนก่อนที่ผมจะไม่คุยกับใครเนี่ยคือผมต้องชอบใครสักคนต้องพยายามคุยกับใครสักคน คือก่อนผมจะมาทริปเนี่ยคือผมไม่ได้ตั้งใจจะคุยกับใครเลยมันดันเป็นแบบโอกาสที่แบบมันไม่มีจังหวะเหมาะเจาะ
อืม
เออพอผมมาเจอผู้หญิงคนนี้ผมก็แบบโอ้โหแบบเฮ้ยมันใช่ว่ะ
โอ้โห
เออ
Destiny ใช่ไหม Destiny
มันต้องอย่างงี้เลย
ใช่ครับทีนี้พอผ่านมาหลังไอ้ไอ้ตรงวงเล่นไพ่ใช่ไหมครับ
ครับ
คือมันมีเหมือนกับว่า เออ เขามันคือเขามันมีมุกอะไรสักอย่างนี่แหละที่เขาล้อกันอยู่แล้วผมก็ชมเขาไปแบบว่าโอ้แบบโอ้ใครที่เป็นแฟนกับเฮียกับยูนี่คงจะคงจะโชคดีมากเลยนะอะไรประมาณนี้แหละ
โอ้โหแบบ
เออ
โอ้โฮ
เอานิดเอาหน่อยแบบตอนนิดตอนหน่อยนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับแบบแบบเออประมาณนั้นแหละผมแล้วคือเขาก็แบบทุกคนก็แบบเฮ้ย อะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้เป็นกลุ่มใช่ไหม
อ๋ออ่าเข้าใจครับ
คือ คือคือเขาก็อมยิ้มใช่ไหมครับทีนี้ผมก็แบบว่า ทีนี้ผมก็อารมณ์แบบว่าผมก็อายใช่ไหมผมก็โอ้ตายจริง
เขินๆแซะคือแบบแกล้ง
พูดอะไรลงไป
ใช่กู
แซวนิดเดียวเขิน
เออกูทำอะไรลงไปวะอะไรเงี้ยโอ้อะไรเงี้ยกูก็โอ้ดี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 
ๆครับ
ทีนี้มัน แล้วก็มันก็ใช่ไหมมันก็โอเคทีนี้
ครับ
คือผมจะอธิบายส่วนหนึ่งนะที่ว่ามันเป็นเป็นเรื่องที่ไม่เที่ยมากนะครับและอย่าทำตามนะครับ
ครับได้ครับ
คือผมบอกไว้ก่อนนะครับคือไอ้ว่าจะว่าแต่ดวงชะตาให้เจอก็เจอเถอะแต่ว่าคือประเด็นเนี่ย คือคุณเคเนี่ยเขา
อืม
ผมจำไม่ผิดถ้าผมจำไม่ได้ว่าเขา มีแฟนอยู่แล้วกำลังจะเลิก เหมือนทะเลาะกับแฟนอยู่หรือว่าเพิ่งเลิกไปไม่นาน
อา
ตอนเจอผมเนี่ยเออและผมเนี่ยยังไม่รู้
อืม อืม
อ๋อ อันนี้คือหลังจากที่คุณ อันนี้คือหลังจากสวิสใช่ไหมครับ ที่คุณไปเที่ยวที่สวิสใช่ไหมครับ?
อ่ะไม่คือตอนผมคุยที่สวิสเนี่ยผมยังไม่รู้เรื่องนะว่าสถานะเขาเป็นคนยังไงผมก็นึกว่าเขาโสดผมก็
อ๋อคือ อ๋อ
assume เลย สันนิษฐานว่าโสด
คือคือช่วงนั้น ครับ คือช่วงนั้นคุณแค่แบบ เอ่อ เหมือนแบบเพิ่ง เพิ่งปิ๊งกันใหม่ ๆ แล้วแบบเพิ่งเริ่มคุยกัน เริ่มคุยกัน เริ่มแบบทำ มีความ มีความสัมพันธ์กันนิดหนึ่งใช่ไหมครับ ยังไม่ได้แบบ
ใช่ครับใช่ครับ
อา ๆ เข้าใจครับ
ใช่ครับ
อา
ทีนี้ก็ เรื่องมันเป็นว่าผมก็ว่ามันก็ ลามไปจนถึงวันสุดท้าย ที่จะกลับเนี่ย
ครับ
ตอนที่จะกลับเนี่ยมันก็ ก็นั่งพอนั่งรถบัสไปนั่งไปสนามบินแล้วก็มองหน้ายิ้มกันอะไรกันเพราะว่ามันก็เหมือนกับว่าเราก็มีการมี background คุยกันไว้แล้วถูกไหม
ครับ
เออแล้วพอบังเอิญบังเอิญพอขึ้นเครื่องเนี่ย ไอตอนขึ้นเครื่องนี่แหละเป็นจังหวะที่แบบ มันโหเป็น moment ที่ดีจริงๆอะผมบอกเลยใช่
ครับ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้คือว่าครูเนี่ยเขาจะไม่ให้เด็กอะมันอยากมันอยากนั่งสลับที่ถูกไหม มันอยากจะนั่งข้างๆเพื่อนมันอยากจะนู่นนี่นั่นแล้วมันตั๋วเครื่องบินบางทีมัน
อา ๆ
มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นตลอดเออ
อืม
แต่ครูเขาก็แบบว่าห้ามสลับแต่จริงๆอะมันก็หยวนๆกันได้ก็คือก็คือแบบใครที่มันนั่งใกล้ๆกันแบบแถวใกล้ๆกันก็ยังพอสลับกันได้เออมันก็ยังพอได้ถูกไหม
ครับ
เออมันก็คือผมมาดวงซวยตรงที่ว่าหรือหรือว่าจะจะว่าไม่ซวยก็ได้นะขึ้นอย่างกับคุณผู้ฟังเนาะเออ
ครับ <chuckles>
คือ เออคือผมเนี่ยดันดังดันนั่งข้างครู ใช่ไหม
โอ้โ
อ๋อ
โอ้โห
ฮ นรก
ครับ
มันมันมันซวยตอนนี้นะครับแต่ว่าคุณฟังต่อไปนะครับมันอาจจะ
แตก
อาครับๆ
ไม่ซวยก็ได้นะครับ
อ๋อ
ทีนี้ผมก็เลยคิดว่า เฮ้ย กูไม่อยากนั่งกับครูว่ะ ใช่ไหม
อือฮึ
คือ ผมก็คิดว่าคือแบบถ้านั่งข้างครูแล้วแบบไม่มีใครที่แบบกูรู้จักข้างๆกูเลยสักคนเนี่ยแม่งไม่โอเคแน่เลยว่ะ
โอ้เฉาแน่นอน
อืมเฉาแน่คือถามว่ามันหนีครูได้มันหนีไม่ได้หรอกแต่คืออยากได้สักคนมานั่งข้างอ่ะคือเพื่อนหรือใครที่รู้จักก็ได้วะเออตอนนั้นก็ไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะ
อืม อืม
อะไรมันจะเกิดขึ้น เราก็เลยหันหลังมาแล้วบอกว่าเอ้ยมีใครจะมานั่ง นั่งข้างเราไหมหรือสลับอะไรไหมเออ คุณเคเนี่ยเขานั้นนั่งข้างหลังผมเว้ย
อืม
เขาก็ยกมือแล้วเขาก็แล้วคือไม่ได้ยกมือหรอกเขาก็ลุกขึ้นมาบอกว่าเดี๋ยวเรานั่งข้างด้วยก็ได้
โอ้โฮ
โอ้โห
ว้าว โอ้โฮ
อย่างกับฉากหนังเกาหลี
ใช่ครับแบบถ้าแบบเอาเพลงเกาหลีมาใส่นี่ใช่เลยครับ
โอ้โฮ
โอ้ ใช่
โอ้โฮ
เออ
เลย
พระเอกเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับก็ผมก็โอเค โอเคอย่างนี้คืออย่างนี้ค่อยดีหน่อย
ใช่ กูตีแจ็กพอตแตกแล้ว
ใช่เออโหผมก็นั่งไปใช่ไหมครับก็ถ้าจำไม่ผิดนะ flight ไปจากสวิตในเจนีวาไปอาบูดาบีนี่มันจะประมาณสักประมาณสักหกชั่วโมง ถูกไหมครับก็ประมาณหกชั่วโมงคือคุยกับคุยกับคุณเคเนี่ยประมาณน่าจะสักสี่ชั่วโมงได้นะครับบนเครื่องเนี่ย
ครับ
ก็ปกติคุณขึ้นเครื่องคุณก็หลับกันใช่ไหมครับ
ครับ
เอออันนี้มันมันหลับไม่ได้เลยนะครับมันเป็นบรรยากาศดี
ครับ โอ้โฮใจมันเต้นตลอดเวลา
ใช่ครับคือแล้วคุยเนี่ยเผอิญมันคุยถูกคอกันมากเลย
อา
แบบคุยกันเรื่องตลกแบบว่าแบบเออแล้วเราแล้วเราไปเที่ยวในทริปนี้สนุกไหมอะไรอย่างเงี้ยสกีโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยเห็นยูสกียูสกีก็เก่งนะก็ชมไปจ้อไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
เออ
ใช่
แล้วพอเหมือนกับว่ามันก็คุยกันดีจนกระทั่งแบบคิดเอาคุณคิดเอานะครับหนังในดูหนังใน economy ชั้นประหยัดเนี่ยมันมันดูด้วยกันไม่ได้หรอกถูกไหมมัน
ครับ
ครับ
คนละจอคนละคนละเรื่องจะดูอะไรก็มันไม่ไม่ไม่ได้ดูไม่ได้ถูกไหมเออ
ดูไม่ได้แน่นอน
ครับ
แต่มันผมกับเขาเนี่ยคุณเคเนี่ยถึงกับขั้นว่าเอออยากดูหนังด้วยกันก็เลยเปิดหนังเรื่องเดียวกันแล้วก็กด play พร้อมกันให้มัน synchronize พร้อมกัน
โอ้โฮ
ใช่ไหมครับผมก็
ลงทุนมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับลงทุนมากเลยครับผมก็ว่าเอ้ยมันบรรยากาศมันดีมากเลยวะขนมเขามีแบ่งด้วยกันนะโหมันแบบบรรยากาศบรรยากาศด
หวานเสียเหลือีเกิน
ใช่ครับผมไม่อยากให้เครื่องลงจอดเลยตอนนั้นน่ะผมอยากให้เครื่องบินขับบินข้ามโลกทั้งสามสี่รอบอ่ะเออใช่
โอ้โฮ
โอ้โฮ
ไหม
ครับ
ใช่ไหมทีนี้พอมาถึงอาบูดาบีเนี่ยมันก็อารมณ์เหมือนกับว่าก็ตื่นจากภวังค์อะเนาะ <laughs> ก็ลมก็เขาก็ต้องไปอยู่ส่วนส่วนผู้หญิงกลุ่มเขากลุ่มเอเดินทางเขาเราก็ต้องมาอยู่กลุ่มเพื่อนผู้ชายใช่ไหมเพราะผู้ชายมันก็โอ้โหเฮียมึงหายไปไหนมาวะอะไรอย่างเงี้ยเออโทษโทษโทษเราก็อยู่สนามบินก็ต้องหาอะไรกิน
ครับ ครับ อา
เออทีนี้คือระหว่างอยู่ในไอ้ terminal เนี่ยไอ้ตึกอาคารโดยสารเนี่ยมันก็จะมีร้านหนังสือร้านอาหารอะไรพวกนี้เขาคือมันก็ไม่ได้ใหญ่หรอก <coughs> เขาก็เดินไปก็มันก็เจอกันได้เจอกันได้คือระหว่างคือผมกินข้าวกับเพื่อนผมเสร็จแล้วเนี่ยผมมาเดินไปที่ร้านหนังสือผมก็เดินไปดูอะไรไปใช่ไหมแล้วผมดันไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมส่วนตัวชอบมาก
ครับ อืม
เออชื่อตำราพิชัยยุทธสงครามนะครับเป็นหนังสือ
โอ้โฮชื่อนี่
เป็นเป็น
บางระจันวัน
มี
ครับก็
เพ็ญเลยนะ
ขาย มีขายอาบูดาบีด้วยนะครับ โอ้โฮ
ใช่ครับครับผมผมก็แต่เป็นก็ Art of War นะครับซุนซุนซู
อ๋อ Art Art อ๋อ
นะครับผมก็
Art of War อ๋อ
ใช่ครับ Art of War ครับผมก็แบบว่าโอ้โหเฮ้ยคือได้ยินแต่แบบว่ามันหนังหนังสือนี้มันอ่านแล้วแม่งแบบคือแบบเป็นเป็นนักปราชญ์เลยคืออ่านแม่งเทพอะใช่ไหม
ครับ
ผมผมก็เฮ้ยโอ้ดีว่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเผอิญนะครับคุณเคเนี่ยดันมาอยู่ในห้องในร้านร้านหนังสือเหมือนกันครับ
โอ้โฮ อะไรจะปานนั้น
โอ้โฮ
แล้วเขาก็เดินมาหาผมครับเขาก็บอกว่าชอบอ่านชอบเล่มนี้เหรอ
ครับ
ใช่ไหมครับผมก็แบบว่าเฮ้ยผมก็เออใช่ชอบมากเลยแต่คือผมลืมไปว่าผมเนี่ยไม่มีไม่มีตังค์เหลือแล้ว คือ
โฮ
โอ้โฮ
คือตอนไปสวิตเนี่ยคือมันก็มันก็ใช่ไหมครับซื้อของซื้อข้าวซื้อของให้ญาติสนิทมิตรสหายซื้อหาซื้อเหวอะไรซื้อมาพอมาถึงนี่ก็เงินดอลก็ไม่เหลือละ
อา โอ้อย่าบอกนะครับ
ไม่มีเงิน
อย่าบอกนะคุณขอเงินผู้หญิงอะครับ
ยืมเงิน
มันมัน
โอ้โฮชัดเจน
มัน มันมันประมาณเอ้ยยังไม่ใช่นะครับคุณฟังคุณฟังดีๆนะครับ
อ้อ ยังไม่ใช่ โอเคๆ ๆครับโอเคครับ
ครับ ขอโทษครับขอโทษครับ
คือ หนังหนังสือเนี่ยมันประมาณถ้าจำไม่ผิดประมาณสิบดอลเนาะ
อา
อือฮึ
เออประมาณสักสามร้อยกว่าบาทถ้าตีเป็นคร่าวๆเนาะ
ครับ ครับ
เออผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าชอบมากใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเล่มเนี้ยบอกเขาบอกเออใช่ชอบมากเลยครับเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราซื้อให้
โอ้โฮ ผู้หญิงเปย์นะครับนี่
โอ้โฮ ผู้หญิงเปย์
ผมก็เฮ้ยไม่ต้องบ้าไง
มันดูแปลก ๆนะครับเนี่ย
เออผมก็แบบเฮ้ยแบบเขาบอกว่าเออเงินไม่ได้ใช้อยู่แล้วเอาไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยผมก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราจ่ายคืนนะอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาก็เขาก็ยังยืนการว่าจะไม่เอาคืนผมก็โอเคแต่ผมก็นะผมก็ได้หนังสือเล่มโปรดผมมาผมก็โอเค
โอ้โฮ อ๋อ ก็คือถือว่าเป็นของขวัญ
ดีดี
ของขวัญแบบเหมือนของขวัญชิ้นแรกที่เขาให้
ใช่ครับจะว่าอย่างนั้นเลยก็ได้นะครับ
โอ้โฮ แล้วคุณคุณครับเอ๊ย ผมขอถามนอกเรื่องหน่อยครับ คุณยังเก็บไว้อยู่หรือเปล่าครับ?
กำลังจะถามเหมือนกันเลยนะครับเนี่ย
อ๋อเป็นคำ เป็นคำถามที่ดีมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตอบตอนท้ายก็ได้ครับเดี๋ยวมันมันมัน
ครับ
โอเคๆโอเค
จะสำคัญมากครับ
คุณนิกกี้ครับ เดี๋ยว เอ่อ ถ้า ถ้ายังอยู่นี่ ขอ ขอ ขออนุญาตคุณช่วยถ่ายให้ดูด้วยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวผมจะเอามาโชว์ตอนท้ายอะครับ
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมส่งให้หลังไมค์นะครับแล้วคุณก็เอาไปเผยแพร่สื่อนะครับ
ได้ได้ครับได้ครับ <chuckles> ครับครับ
เออ
ได้ครับคุณนิกกี้
โอเค
แล้วต่อต่อครับ
ครับ ผมหวังว่าคุณเคยังจะไม่ฟังนะครับเพราะว่า
<chuckles>
ครับคุณเค
คือเพราะว่าคือคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องขอขอขอชี้แจงนิดนึงนะครับว่าเรื่องนี้มันเป็นจากมุมมองของผมเนาะเออที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยอาจจะไม่ใช่ความจริงหรือว่าอาจจะบิดเบือนหรือว่าอันนี้ผมก็ขอกราบขอโทษล่วงหน้าด้วยนะครับถ้าว่าอันนี้ก็คือจากมุมมองของผม
ครับ ครับ เราก็เราสองคนก็ต้องขอ ขอโทษที่เรามา เอ่อ เผือกเรื่องชีวิตเขาด้วยนะครับ ต้องขอโทษด้วย
อ๋อไม่เป็นไรครับสอนเป็นอุทาหรณ์ครับ
ครับ อันนี้ อันนี้แค่เล่า
ครับ
เล่าสู่กันฟังให้แบบ เผื่อแบบ เอ่อ คนอื่นมา มาฟังแล้วแบบอาจจะมีประสบการณ์อย่างงี้ อาจจะดูว่าแบบ เออ คุณนิกกี้มีวิธีแก้ไขยังไง หรือแบบเป็นเหมือนแบบประสบการณ์ชีวิตแบบเขาอาจจะได้ไม่ต้องเจอแบบคุณนิกกี้ก็ได้ อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมครับคุณนิกกี้
อืมใช่ครับใช่ครับใช่ครับแต่ผมผมผมยืนยันนั่นเลยครับวิธีแก้ผมไม่ยากครับเดี๋ยวผมจะเฉลยให้ตอนจบนะครับ
ครับ อา ได้ครับ ๆ
เออโอเคครับทีนี้เรื่องมันก็ต่อไปเนาะนะทีนี้พอขึ้นขึ้นเครื่องขาที่สองเนี่ยอาบูดาบีไปกรุงเทพเนี่ยเขากับผมก็อยากนั่งข้างๆกันอีก
ครับ อา โอ้โฮ
อือ ติดใจ
มันติดใจใช่ไหมเออแต่ปัญหาคือที่นั่งอ่ะมันไม่ติดกันอีกแล้ว
ติดใจมาก ๆ โอ้โฮ
คือมันนั่งคนละซี่ของเครื่องเลยคือเขานั่งฝั่งซ้ายแล้วนั่งฝั่งขวา
อา มัน โอ้ อะไรมันไม่เป็นใจขนาดนั้น
เออ
อืม
ใช่ทีนี้ผมก็แบบพอขึ้นเครื่องผมก็ใจร้อนแล้วผมก็เฮ้ยมันจะสลับกับใครบ้างได้วะมันจะได้เออเอาไงดีวะใช่ไหมเราก็มองใหญ่เลยเออมึงไหนดูเด็กเด็กมหนึ่งมสองกันเนี่ยมึงมึงยัดเงินง่ายๆเนี่ยเดี๋ยวกูยืมตังค์มายัดฟังก็หน่อยมันสลับที่กัน
<chuckles>
เออใช่ไหมหรือไม่ก็ตบกระบาลนะก็ได้ไอเด็กเหี้ยมก่อนว่ากูจะสลับอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
เออแต่ว่า
เพื่อผู้หญิงกูยอมทำทุกอย่าง อะไรประมาณนี้
เออใช่ใช่ใช่คือคือตอนนั้น moment มันมากจริงคือมันไม่ใช่แค่เราคนเดียวถูกไหมมันเป็นเขาด้วยอ่ะ
อือฮึ ๆ
เออคือเขาก็อยากนั่งกับเราแต่คือเราสลับเขาก็พยายามหาคนมานั่งเราก็พยายามหาคนมานั่งมันก็มันก็ไม่ได้ไอ้ตอนจบ
อืม
เออจะผมก็นั่งผมก็นั่งจริงๆผมก็เออช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยแต่คือเพื่อนผมเนี่ยมันก็เริ่มคือผมเดินผ่านเพื่อนผมบนเครื่องแล้วเพื่อนมันก็ทักว่าเฮ้ยมึงอะไรของมึงนักหนาเนี่ยฮะมึงนั่งที่อยู่กับอยู่กับที่ไม่ได้ไงวะเออมันก็เริ่มสงสัยแล้วมึงไอ้นี่ใช่ไหม
เออเริ่มแบบมีพิรุธแล้ว มีพิรุธ
คันๆใช่ไหมครับ?
มีพิรุธแล้ว เออใช่ผมก็อะไรมึงอย่าเสือกอะไรเงี้ยมึงนั่งไปเถอะผมก็
โอ้โฮ
โอ้โฮ Aggressive ใส่
อืม
คุณคุณนิกกี้
ด้วย
ใช่ใช่
นี่เหมือนแบบ เอ่อ ผม ผมขออนุญาต เอ่อ แบบพูดเปรียบเทียบนะ คุณนิกกี้เหมือนแบบเสือที่แบบพยายามจะ เหมือนหิวโหยที่แบบพยายามจะขย้ำอะไรอย่าง อย่างสิ่ง
หิว
อ๋ออ่า
<unintelligible>
มากๆหิวมาก
ใช่ครับใช่ครับ
ๆ
<chuckles>
จะจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับแต่ว่าอย่าอย่าอย่าว่าในแนวที่ผิดนะครับ
ครับ อา ครับ ๆเข้าใจครับ
เออนะครับอ่าครับก็หิวก็ต้องกินเนาะใช่ไหมจะอดไปทำไมเออ
ครับใช่ครับ อา ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ถูกต้อง
ใช่ครับใช่ไหมครับทีนี้มันก็ผมก็มันก็ไม่ได้เนาะตอนจบมันก็ไม่ได้ผมก็คิดผมก็นั่งเซ็งๆอยู่ผมจำไม่ได้ว่าใครใครใครเริ่มคุยกับใครก่อนนะคือในเครื่องบินเนี่ยมันจะมีไอ้พวกแอปที่มัน
ครับ
message กับคนผู้โดยสารตรงที่นั่งได้ฮะมึงแบบให้ใส่แบบเลขที่เข้าไปแล้วเป็นเทคกันได้อะ
อา
เออถ้าผมจำไม่ผิดนะคือผมกับเขาเนี่ยมาถามกันว่าที่นั่งอันไหนเราเรานั่งกันเรานั่งที่นั่งไหนสมมติว่า สิบเจ็ด ซี ผม ยี่สิบห้า ซี ยี่สิบห้า เอ อ่ะสมมติใช่ไหมเราก็เริ่มคุยกันในแชทในแอปแอปบนเครื่องนี่แหละคุณคิดเอาอ่ะ
ครับ
โอ้โฮ
ที่จะกว่าจะกดกว่าจะกดแป้นพิมพ์มาหนึ่งนี่ต้องกดลูกศรสิบกว่าอันน่ะเล็ก
ลงทุน แบบอันเล็กๆเนี่ยนะ โอ้โฮ คือจะคุยกันให้ได้
ๆใช่เขาก็แบบว่าเขาก็พูดอารมณ์แบบว่าแบบเสียดายอ่ะไม่ได้นั่งข้างอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือผมก็แบบว่าใช่เสียดายมากเลยนั่งกับยูมันจะรู้สึกดีมากเลยนะ
โอ้โฮ
อะไร
อื้อฮือ
เออแล้วแบบแล้วเราก็แบบว่าเออเราก็แบบว่าเออกินกินข้าวแล้วกันพักผ่อนให้เยอะๆนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวถึงเที่ยงค่อยเจอกัน
หวานๆ ครับ
อืมก็โอเคก็อวสานผมก็ดูหนังดูอะไรไปเรื่อยเปื่อยเนาะก็โอเคไปแย่งขนมจากเพื่อนก็โอเคเฮฮาเหมือนเดิมจบ
อืม รอบนี้ก็จะเงียบ ๆ เฉา ๆ แปลก ๆ นะครับ
ใช่ครับใช่ครับที่อันนี้พูดใช่จริงมากเลยครับทีนี้ครับมันพอมาถึงสนามบินใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เออก็ผมก็อยู่กับก็อยู่กับเพื่อนอยู่กับอะไรไปทีนี้ก็รับรองกระเป๋าเนี่ยผมเห็นแกเรื่องแกกระเป๋ามีอยู่สองสองใบละมั้งหรือใบเดียวนี่แหละผมก็คิดว่าเออไปช่วยแกหน่อยดีกว่าคุณเคเนี่ยเออผมก็เลยช่วยหยิบกระเป๋าจากไอ้ตรงไอ้ที่มันปล่อยกระเป๋ามาเนี่ยผมก็ช่วยหยิบใส่ให้อะไรให้เออทีนี้ผมก็เขาเขาก็ยิ้มให้เขาก็ขอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคก็รู้สึกดีที่ระหว่างที่ผมกำลังยุ่งกำลังจัดการอะไรของผมอยู่เนี่ยคือเขาดันมานั่งบนทรอลลี่ผมครับรถเข็นผมอะที่มีกระเป๋าผมอยู่เนี่ย
โอ้โฮ
ก็เหมือนเนียน ๆ เนียน ๆ มานั่ง อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมครับ?
ใช่คือแล้วคือแล้วผมก็แบบว่าเฮ้ยจะลงหรือไม่ลงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ลงเราเข็นให้นะ
อืม
เออใช่ไหมเขาเขาก็ยิ้มให้แล้วก็โอเคแล้วก็เข็นได้แล้วก็เข็นได้เลยถึงสุดถึงประตูเลย ใช่แล้วก็พอ พอเขาเจอพ่อแม่เขาเรียบร้อยเขาก็ก็เขาก็เอามาเขาก็โบกมือแล้วบ๊ายบายใช่ไหมแต่คือก่อนโอ้โหผมจะบอกแล้วให้นะครับผมรับประกันนะครับนี่ไม่ใช่ซีรีส์เกาหลีนะครับ
ครับ
เขาลืมเสื้อกันหนาวไว้ตรงรถเข็นผมครับ
เย็ดเข้
โอ้โฮ
โอ้โฮ
แบบนี่เขา เขาตั้งใจลืมเปล่าเนี่ย
ไม่ <laughs> อันนี้ผมไม่รู้นะครับแล้วแต่ดุลพินิจของคุณผู้ฟังนะครับ
อาครับ
ดุลพินิจโถ
เออ นะครับทีนี้ผมก็ผมก็จับไปบอกคุณเคมเคม อย่าลืมแจ็คเก็ตยูอะอะไรเงี้ยเขาก็รีบวิ่งมาเขาก็หยิบไปแล้วบอกขอบคุณนะ แล้วก็ยิ้มให้
มีกอดกันไหมครับมีกอดกันไหมครับ?
อ่าไม่ไม่ครับแม่เขามองอยู่ครับ
อ๋อไม่เขาออก
อ๋อครับ
โอ
ไม่ไม่เออ้ใช่ครับ
ๆครับ
คือคือคือผมจะบอกนะครับว่าไอ้ความสัมพันธ์ที่ผมมีกับผู้หญิงคนนี้เนี่ยมันอาจจะไม่มีการมันอาจจะไม่มีการจูบกันอะไรขนาดที่แบบสิบแปดบวกใช่ไหมครับแต่ผมบอกเลยว่าผู้หญิงคนนี้นี่เขาจะบอกให้คำว่าวาจาเนี่ย
ครับ ครับ
มันทำให้หัวใจคนนี้ละลายได้เลยนะครับ
อื้อฮือ
โอ้โฮ
แค่คำพูด นะ
แค่คำพูดใช่ครับเพียงคำเดียวที่ปรารถนาครับผมบอกเลยครับใช่ครับ ทีนี้มันก็โรงเรียนก็เปิดใช่ไหมครับ โรงเรียนก็เปิดปั๊บทีนี้มันก็ว่าเอ้ยแต่ก่อนกลับเนี่ยเราก็ได้ add โซเชียลมีเดียกันแล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับ
อืม
เราก็คุยกันตลอดเลยคุยกัน
ติดต่อกันง่ายแล้ว
ติดต่อกันงานแล้วคุยกันเลยทั้งวันทั้งคืนโอ้โหนู่นนี่นั่นไปเรื่อยไปเรื่อยเปื่อยโอ้โหคุยดีมากเลยครับ คุยดีมากเลยก็เหมือนกับว่าเราก็ พอโรงเรียนมาเปิดเนี่ยคือเราก็นัดเจอกันหลังเลิกเรียนผมถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณวันอังคารกับทุกวันอังคารกับทุกวันพฤหัสมั้งหลังเลิกเรียน
ครับ
เออมันจะมี มันจะมีมานั่งอยู่ตรงนึงอยู่อยู่มันจะอยู่ลืมๆมันจะอยู่ตรงแบบ ก็อยู่ตรงเขาเรียกว่ามันจะเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าน้ำพุอ่ะของโรงเรียนเนี่ยนั่งมันก็คือหลังเลิกเรียนมันก็ไม่มีคนเนาะมันก็สงบดี ก็นั่งก็มันก็มานั่งคุยนั่งยิ้มนั่งมองหน้ากันก็ไม่มีอะไรหรอกนั่งคุยกันขำกันเออสวีทสวีทกันดูหนังดูอะไรเปิดคอมดูด้วยกันนั่นแหละเออ ทีนี้ พอมันสวีทกันมากเนี่ยเพื่อนผมมันเริ่มมองมันเริ่มแบบเฮ้ยไอเชี่ยมันกินเด็กเหรอวะ
ที่นี่มัน Pedophile
เออ เป็น pedophile ว่ะมัน
เริ่ม เริ่มแบบสงสัย
มันเดินสงสัยว่าเพื่อนมันคือเออคือมันต้องบอกว่าผมมีเพื่อนสองกลุ่มเนาะ
ครับ
ไอ้กลุ่มคนไอ้กลุ่มคนไทยเนี่ยมันจะเน้นล้อมากกว่ามันไม่ค่อยสนหรอก
อ๋อ ๆ เข้าใจครับเข้าใจ
เออ
มีเหมือนกันครับ มีเหมือนกัน
มันก็จะเออมันก็จะเออกินเด็กเหรอวะมันก็ขำมันก็ไม่มีอะไรแต่ก็โดนล้อบ่อยหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร
ครับ
ไอ้ว่าไอ้กลุ่มฝรั่งเนี่ยพวกนี้มันจะซีเรียสนิดนึงมันก็จะโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยมึง มึง pedophile ว่ะมึงมึงอันนู่นนี่นั่นมึงแบบเออแบบโอ้โหมึงเหี้ยเขาอายุแค่ไหนเองมึงบ้าเปล่ามึงก็เฮ้ยอะไรนักหนาวะ
ครับ
ใช่ไหมคือคือมันไม่ใช่แบบมันไม่ได้แบบผมเขาสี่ขวบผมสิบผมสิบขวบไม่ใช่บ้าไงมันก็โตกันหมดแล้วอยู่มัธยมอยู่แล้วมันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
ครับ
เออทีนี้ก็ พอคุยกันไปคุยกันมาเนี่ยมันก็รู้สึกดีกันจริงๆ จนเขาจนมีวันหนึ่งเนี่ยเขาเขามาถามผมว่า
อืม
ว่าแบบว่า จะหายไปไหนไหม
หือ
อ้อ
เออผมก็ว่า
แบบคำถามมันดูแปลก ๆ เว้ย
ใช่ครับ
เออผม ผมก็เลยถามไปว่าหมายความว่าไงอะไรเงี้ยแบบอยู่อยู่จะอยู่ที่นี่แบบอยู่โรงเรียนนี้แบบจน จนจนเรียนจบเลยใช่ไหมจนจบม หกเลยใช่ไหม เออผมก็แบบคือตอนนั้นผมก็แบบว่า จะก็อยู่สิแบบจะไปไหนล่ะ เออจำคำนี้ไว้ดีๆนะครับมันจะมีผลต่อมาในอนาคตนะครับ
อืม
อื้อฮือ
เออ ทีนี้มันก็มันจะมีถึงจุดหนึ่งครับที่ว่ามันจะมีเยียมมมสี่มั้งของผมเนี่ยมันจะมีการสอบเนี่ยพอสอบที่โรงเรียนเขาจะให้ปล่อยกลับบ้านก็คือไม่ต้องมาโรงเรียนเว้นเว้นแต่ว่าจะมาสอบเขาเรียกว่า study leave เนาะรู้จักกันเนาะเออ
ครับ ครับ ครับครับ
อืม
study leave นี่ผมก็จะไม่ไม่มาโรงเรียนแล้วคือก็ไม่ได้เจอเขาถูกไหม
ครับ
เออเขาเขาก็จะแบบว่าเออเราจะคิดถึงยูมากเลยนะแบบยูจะหายไปแล้วอ่ะ
โอ้โฮ
โอ้โฮ
คือโอเคคือถึงขั้นนี้คือมันรู้กันแล้วล่ะว่ามันไม่ใช่เพื่อนแล้วล่ะ ถูกไหม
อ้อ ครับ
มองหน้ามันยิ้มกันมันคือมันกอดกันมันอะไรมันรู้สึกแบบไอ้นี่จริงๆอ่ะ
พี เค คือมัน มันใกล้แล้ว อีกนิดเดียว
ใช่มันใกล้แล้วมันใกล้นิดเดียวแล้ว
ครับ
แล้วคือเหมือนกับว่าเหมือนกับแบบ คือ โอ้โหคือแบบคิดเอาอะคุณแบบถึงบ่ายสามครึ่งแล้วใช่ไหมผมก็ผมจะกลับบ้านแล้วเนี่ยเขายังไปส่งถึงหน้าประตูโรงเรียนเลยนะ
อืม
เออคือ
โอ้โฮ
คือคือใช่ไหมเออ
ใช่
กอบกอบ
เทกแคร์สุด ๆ
take care มากๆใช่ทีนี้พอมันมาถึงไอ้จุดไอ้มันจุด sweet เนี่ยมันก็จะมันก็จะเริ่มหมดลงตรงนี้แล้วนะ
ครับ
พอวันสุดท้ายของพอวันสุดท้ายเนี่ยวันมันจะมีไอ้พอแบบปิดสงกรานต์เนี่ย ก็เป็นจะเป็นวันสุดท้ายของม สี่ เนาะเพราะว่ามันไม่ต้องมาเรียนแล้วก็จะสอบอย่างเดียว ทีนี้ เหมือนกับว่าเขาก็มาผมก็จะไปนัดเจอเขาวันสุดท้ายก่อนก่อนจะกลับเนาะก่อนอะไรเรียบร้อยแล้วเขาก็วันนั้นเขาก็ดูเศร้ามากเป็นพิเศษเลยแหละ
ครับ
อืม
เออ คือผมก็ใส่หูฟังเนี่ย AirPods เนี่ยผมจำได้เลยใส่คนละข้าง
เย็ดเข
ฟังเพลง้
อ๋อ
ใช่ไหม เออฟังเพลงแล้วเพลงเลยไปโอ้โหจำผมจำได้เพลงจังหวะจะรักครับจำได้จำได้
จังหวะจะรักโอ้
จังหวะจะรัก อืม
เออเพลง
ตอนนี้ยังฟังอยู่ไหมครับ ตอนนี้ยังฟังอยู่ไหมครับ?
อ๋อผมไม่ฟังแล้วครับผมฟังแล้วผมสะผมฟังแล้วสะเทือนครับผม
อ๋อครับ
เทือนมาก ๆ
ใช่ครับก็ก็ทีนี้
โอ้
ก็พอฟังไปแล้วผมก็พอกำลังจะกลับบ้านเนี่ย คือเขาเขาลืมไว้เขาลืมอันนึงเนี่ยไว้ไว้ในหูเขา
อ๋อโอ้โฮ
โอ้โฮ
ลืมอีกแล้ว ลืมอีกแล้วตั้งแต่เสื้อ
ขี้ลืม
เออ
กันหนาวคุณนี่
ลืมมาก ๆโอ้โฮ
ใช่ใช่ อืม
ครับ
หรือหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะคือก็คือเหมือนกับว่าต้องมาก็คือมันคือ
อาๆ
แบบต้องเจอกันให้ได้อะ
วิ่งมากอดผมอะ คือวิ่งมากอดผมอีกรอบหนึ่ง
โอ้โฮ
โอ้โฮ
คือห่างกันประมาณสักระยะมันห่างประมาณสักห้าเมตรผมกำลังจะเดินออกจากโรงเรียนน่ะเขาก็เรียกชื่อผมว่าบอกเออนิกกี้ อย่างเงี้ยผมก็หันหลังมาเขาก็วิ่งมาเขาก็กอดตึบเลยกูรู้สึกโหแบบแหมแหม
โอ้โฮ อื้อฮือ
คือผม จะว่าผมเลอะเลือนก็ได้นะแต่ผมว่านี่ไม่ใช่เพื่อนแล้วนะ
อืม
ใช่ใช่ไหมเออผมว่าคือมันมันมัน
ใช่ครับ
อาจจะเป็นแบบ Skinshiping ก็ได้นะครับ
มันมันมัน
แบบ
เออ
Skinship เฉย ๆ
เออ
หรือเปล่า
อ๋อก็ก็หรือเปล่าใช่ไหม
โอ้แต่ถ้าขนาดนี้ไม่ ไม่น่าจะ มันน่าจะต้องไป เขาน่าจะต้องคิดแล้วแหละ เพราะว่าดูทรงแล้วเขา เขามากอดมีเริ่ม
นะ
เริ่มมีแตะเนื้อต้องตัวแล้ว ผมมองว่าน่าต้องคิดนิดหนึ่งแล้วครับ
ใช่ใช่ครับเขาเขาเขาก็บอกว่าเราเราอาจจะคิดถึงอยู่ทุกวันเลยนะ
ขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวนะครับคุณนิกกี้ขอขัดหน่อยครับ
โอ้โห
เอ่อ ผู้หญิงคนนี้นี่เขาเป็นคน
ได้ครับ
คน คนต่างชาติหรือว่าเป็นคนไทยอะครับ?
อ๋อเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับเป็นทั้งคนไทยและคนต่างชาติก็เป็นลูกครึ่งครับ
ลูกครึ่งนะครับ
อื
ครับผม
โอ้โฮ
ม คือจริง ๆ เนี่ยผมมองว่าแบบอย่างลูกครึ่งบางคนเขาก็อาจจะไม่คิดมากนะครับ
ครับ
แต่ว่าแบบเรื่องแบบการแตะเนื้อต้องตัว
อืม
เพราะผมมองว่าแบบวัฒนธรรมของคนต่างชาติเนี่ย บางคนเขา เอ่อแบบ
แตะเนื้อต้องตัวเป็นเรื่องปกตินะครับ
ใช่ เป็นเรื่องปกติของเขา แต่คนไทยเนี่ยก็ควรจะแบบสำรวมมีอะไร
อืม
แบบ
บ้าง แต่ผมคุณนิกกี้คิดไงกับเรื่องนี้ครับในการแบบที่เขาแบบมาแตะเนื้อต้องตัวคุณนิกกี้
ผู้หญิงไทยแบบรักนวลสงวนตัวนะครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือตอนนั้นมัน
แบบชัดเจนจริง ๆหรือยังไง?
มัน คือตอนนั้นมันยังไม่ได้มีเวลาคิดเนาะ
เออๆ
สมองประมวลผลไม่ทัน
คือมันมันมันตก มันตกใจอ่ะมันมาก่อนผมก็เฮ้ย
อาๆ ครับ
คือเราก็ไม่เคยมีประสบการณ์อย่างนี้มาก่อนเนาะคือเอาบอกตรงๆอันนี้อาจจะเป็นครั้งแรกของเราก็ได้เนาะเออ
ครับ อา ครับ
แล้วเหมือนกับว่ามันก็มามันก็แบบก็เข้ามาหาเรามันก็กอดเราผมก็เออผมก็ช็อกเนาะผมก็ว่าเออมันแหมมันต้องวิ่งมาก่อนกูเลยเหรอวะใช่เออก็ไม่ได้
ครับ ครับ
อืม
คิดว่ามันจะคิดถึงกูขนาดนี้เนาะ
เออ
อืมทีนี้เหมือนกับว่าต้องเล่าให้ฟังนะว่าคือไอ้ระหว่างที่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยคือเขาเลิกกับแฟนเขาอยู่
โอ้ เดี๋ยวนะคือเขาเลิก
คือไม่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 คือเขาเลิกไปแล้วเขาเลิกไปแล้วคือช่วงที่ผมคุยตลอดเนี่ยคือคุยไปแล้วแต่คือแต่ไอตอนตอนคุยบนเครื่องเนี่ยเขายังไม่เลิกแต่คือเกือบจะเลิกแล้วเออ
อ๋อครับ ๆ
อ๋อ
ใช่ ใช่ครับทีนี้มันก็